วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมสภากาแฟชุมพร ครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร โดยมีส่วนราชการภาคเอกชนและผู้สื่อข่าว ร่วมรับประทานอาหารว่างและกาแฟยามเช้า พร้อมกับพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน รวมถึงการประชาสัมพันธ์ข่าวสารข้อมูล กิจกรรมและแนะนำหน่วยงาน ซึ่งในครั้งนี้กระทรวงกลาโหมเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรม วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการมหาดไทย แรงงาน สานพลังเครือข่าย ต้านอัคคีภัยในหน่วยงานภาครัฐและสถานประกอบกิจการจังหวัดชุมพร ณ ห้องประชุมเกาะพิทักษ์ ศาลากลางจังหวัดชุมพร มีนายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยมีนายอภิชาติสาราบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมคณะกรรมการฝ่ายขบวนพาเหรดและการกีฬา คณะกรรมการฝ่ายสถานที่และการแสดงการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ และวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติจังหวัดชุมพร ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร โดยมีนายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร เป็นประธานการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม และตามนโยบายที่สำคัญของกรม รวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของหน่วยปฏิบัติ และหน่วยงานในสังกัด โดยมีนายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส ร่วมประชุมคณะทำงานเฉพาะกิจป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดชุมพร ณ ห้องประชุมเกาะลังกาจิว ศาลากลางจังหวัดชุมพร ชั้นสอง ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพุธที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมชุดเฉพาะกิจตรวจสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำจังหวัดชุมพร เข้าตรวจบูรณาการสภาพการจ้างสภาพการทำงานของสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในพื้นที่อำเภอปะทิวและอำเภอเมืองหลังสวนจังหวัดชุมพร จำนวน สาม แห่ง คือ หนึ่ง บริษัท เอ็ม วาย เอ็น จี จำกัด ประกอบกิจการขายปีกปลาและผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ มีลูกจ้างทั้งหมด ยี่สิบหก คน สอง บริษัทพิษณุวลฟู้ดโปรดักต์จำกัด ประกอบกิจการผลิตสัตว์น้ำ มีลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน และ สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงปลาป่นสยาม ประกอบกิจการผลิตอาหารสำเร็จรูปสำหรับสัตว์เลี้ยง มีลูกจ้างทั้งหมด สามสิบสอง คน ซึ่งจากการเข้าตรวจทั้ง สาม แห่งไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน การค้ามนุษย์ และบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายอภิชาติสารบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจตรวจสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำจังหวัดชุมพร วันพุธที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาลแพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวพัชยาทิพย์คชาชยพล นิติกรปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านแรงงานของบัณฑิตแรงงานในพื้นที่จังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยบัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงานร่วมใจทำความสะอาดปลูกป่าพัฒนาบ้านเกิดจังหวัดชุมพร ณ สระปู่เจ้าน้ำผุด หมู่ที่ แปด บ้านทุ่งหงส์ ตำบลทุ่งคา อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร วันพุธที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกา นายสุพิศาลแพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานประเพณีขึ้นถ้ำลับล่อ ปิดทองพ่อปู่หลักเมือง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดเทพเจริญ หมู่ สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร โดยมีนายนพพรอุสิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายสุพิศาลแพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมเป็นเกียรติและออกหน่วยบริการประชาชนในโครงการจังหวัดพบประชาชนจังหวัดชุมพร หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านในเหมือง ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิด วันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาล แพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมรัฐพิธีวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร โดยมีนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีเปิด วันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมเชิงปฏิบัติการป้องกันและระงับอัคคีภัย ฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ หน่วยงานภาครัฐในศาลากลางจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่าย เข้าร่วม ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นการอบรมให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎี เช่น ความรู้เกี่ยวกับประเภทของเพลิง การใช้เครื่องดับเพลิงชนิดต่างๆ การป้องกันแหล่งกำเนิดไฟ และการใช้อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล รวมถึงภาคปฏิบัติ จากนั้นเป็นการฝึกซ้อมการดับเพลิงและการอพยพหนีไฟแบบเสมือนจริง ให้กับหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ภายในศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน และร่วมฝึกซ้อมจำนวน สี่ร้อยสิบสาม คน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม สรุปผลการรับคำร้องคลเจ็ดและผลการวินิจฉัยคำร้องคลเจ็ดประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับคำร้องคลเจ็ด จำนวน สี่ คำร้อง นายจ้าง สี่ คน ลูกจ้าง สี่ คน เป็นค่าจ้าง หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท หลักประกันในการทำงานที่เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท รวมจำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน เจ็ด คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด ยี่สิบ คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ถึงวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน แปดสิบสอง ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งพันยี่สิบแปด คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน สัญชาติเมียนมาจำนวน แปดร้อยสามสิบเอ็ด คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน สิบหก คน และสัญชาติลาวจำนวน สี่ คน สัญชาติอื่นๆจำนวน หนึ่ง คน